เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ ZONTES สามหกแปด ดี นะครับในงบจัดสภาพ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับทุกคนก็ต้องขอบคุณนะครับ Revolt ส่งประพาดอนเมืองครับทุกคนก็เป็น partner ของเราเองนะครับวันนี้เนี่ยเขาได้ส่งรถ ZONTES ตัว สามหกแปด เค กับ สามหกแปด ดี นะครับมาให้เราแต่งนะจัดสภาพเป็นแนวทาง ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะออกรถ ZONTES มือหนึ่งพร้อมจัดสภาพตกแต่งนะสอบถามเข้ามาได้ตรงนี้นะครับในงบจัดสภาพเนี่ยเราสามารถเอาไปผ่อนไฟแนนซ์ได้ของที่ตกแต่งไปก็ในงบ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเลือกให้ ถ้าเกิดว่าใครอยากชอบโทนสีอื่น แดงน้ำเงินเขียวทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีได้ตามต้องการนะผมจะพามาดูกันว่าในงบ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ย สามหกแปด ดี คันนี้นะครับผมทำอะไรให้บ้าง มาดูที่ชุดหน้ากันก่อนนะครับสำหรับตัว สามหกแปด ดี ต้องบอกว่าเดิมๆมามันซิ่งอยู่แล้วนะครับเราแค่ตกแต่งใส่สีสันให้มันดูซิ่งไปกว่าเดิมนิดหน่อยใช่ป่ะสุแต่กูว่าไม่นิดนะอันนี้ก็ซิ่งจ๋าเลยนะเป็นแว้นรุ่นใหญ่ใช่ไหมอ่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปนะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับฝากระปุกเบรกนะครับ ซี เอ็น ซี งานจากคามูครับอันนี้คู่ละพันกว่าบาทเองไม่แพงทุกคนแล้วปิดปลายแฮนด์นะครับปิดปลายแฮนด์ก็ใช้ตัวเดียวกับของ Forza ได้นะครับตัวนี้ก็หกร้อยห้าสิบราคาเท่าเดิมจริงๆปลอกแฮนด์เนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่มันเกินงบไปหน่อยเว้ยกูก็เลยตัดออกแต่ยังดีที่ว่าปลอกแฮนด์ตัวนี้นะครับคือมันนุ่มมันใช้ดีแล้วมีโลโก้ ZONTES ด้วยแล้วก็ตัวล้อนะครับแน่นอนผมเอาล้อเดิมนะครับทำสี powder coat นะครับตัวนี้ถ้าทำ powder coat มานะใช้ไปเหอะใช้ยาวๆใช้ลืมอ่ะนะเราประกันสีหกเดือนแต่ลูกค้าใช้บางทีสองปีสามปีนี่ตั้งแต่ทำสี powder coat มาไม่เคยเคลมลูกค้าเลยนะทำดีมากนะ สามพันห้าร้อย ถูกๆนะครับคู่ละ สามพันห้าร้อย ไม่แพงเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูช่วงท้ายว่าผมทำอะไรให้บ้างคำว่าทรงซิ่งถ้าเบาะไม่ทำมันก็ไม่ซิ่งป่ะนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับเบาะรอบนี้นะครับเราใช้บริการของพี่หน่อยวัดด่านนะครับเราใช้เป็นโครงแท้ของตัวคัน สามหกแปด ดี นี่แหละนะครับข้างในทุกอย่างเราไม่ได้ตามอะไรเลยนะ standard เลยก็คือตรงนี้เก็บหมวกเต็มใบได้เหมือนเดิมเลยนะครับแต่เรามีการปาด curve นิดหน่อยเว้ยแล้วใช้ฟองน้ำของเดิมจากโรงงานของ ZONTES นี่แหละเปลี่ยนผ้าเราใช้ผ้าสอง texture นะนี่ตรงนี้เห็นปะเห็นผ้าปะมันเป็นเม็ดเนี่ยอันเนี้ยคือจะไม่ลื่นไม่อมน้ำไม่ซึมน้ำไม่ซับน้ำด้านขอบขอบเนี่ยก็เป็นขอบผ้าคาร์บอนนะพร้อมกับโลโก้หน่อยวัดด่านเดินได้สีม่วงทุกคนนะงานของพี่หน่อยวัดด่านก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับตัวจับหลังนะครับการตกหลังนะเดิมๆมันมาเป็นสีแล้วว่าสีดำปะคันเนี้ยสีดำใช่ไหมเราก็จับเปลี่ยนสีแม่งเลยก็ powder coat เหมือนกันเนี่ยเอามาเหอะโอ้ใช้ทนๆยาวๆเลยนะครับอันนี้คืออยู่ในเซ็ตที่งบจัดสภาพ สองหมื่นหนึ่งพัน นะทุกคนนะครับแล้วข้างหลังดูดิ Profender X Series ตัวท็อปสุดตอนแรกอะงงเว้ยเขาบอกว่าโช้คตัวนี้ใส่ ZONTES ไม่ได้แต่พี่ดื้อไง กูอยากรู้มันติดอะไรวะเอ้ามันได้เฉยเลยนะครับนี่นะครับ Profender X Series แล้วก็เราทำสปริงสีม่วงให้ไปด้วยนะครับรับประกันสองปีเหมือนเดิมทุกคนนะครับตรงนี้หนึบๆนุ่มๆปรับได้สามจุดเลยอันนี้นะครับก็คือจะเป็นรายละเอียดของ ZONTES สามหกแปด ดี เป็นแนวทางในงบจัดสภาพนะครับใครสนใจนะครับสำหรับรถ ZONTES ออกรถมือหนึ่งพร้อมจัดสภาพจ่ายเงินดาวน์ก้อนเดียวนะครับยอดตกแต่งนะในงบ สองหมื่นหนึ่งพัน เราสามารถผ่อนไฟแนนซ์ได้สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ Tamada racing ลำลูกกาคลองสี่ครับ